จันกันพี่น้อง เอา
วางกันเอ้า
มาละที่เอาตกตังตกซีเด้อ
ก็รู้จัก
นนจันครับพี่น้องได้แล้ว ยุ่นแม่ดาวก็ได้ปลานางดีเท่เด้ยุ่นเอา
เห็นเรายกหมู่บ้านนี่โอ้ย
สอนนั่นวะ
แต่อ่อนเรายังได้หลายคัก
เฮ้ยติด จะว่า บอกว่าห้ามบอกไปเด้อ สัน
นาทีนี่แหละเป็นผู้โทษขอนั่น
เจ้ ไปน้ำกันว่าบัดนี้
เบิ่งก่อน
ไม่ไปรวด เอา
เรียนเขาใส่ป้าเหรอสรุปไปเลย
เนี่ยงับขึ้นมาอีกจังน้อย ลงไปจังน้อยๆเนี่ย คิดว่า สีเหมาะเลยงับขึ้นมาอีกนิดนึง สะดุ้ง เฮาสู่น้ำบ่ได้ ขาเบาพวก เอาขาใหญ่กว่านี้ขานักกว่านี้อีก นี่มีสิรุ่นป่าใหญ่ดินี่ น้ำลักษณะนี่
เจ้าว่าสิเปลี่ยนเอาห้างลงนั่นเอามาอยู่เด้
คือเอาห่างลงรุ่นป่าใหญ่อย่างเดียว
หัวเนี้ย
อุ้ย
จัดไง
นนจัดใหญ่
แต้มแล้ว
เปลี่ยนสองแต้ม
อ่านอยู่อ่านเดี๋ยวเปลี่ยนอยู่
เอาแม่ตาน้อยนั่นก็ได้ เอาสุดยอดครับพี่น้อง ข้าแต่พากันสูอยู่พี่น้อง
เป็นจังไดยึกๆอยู่
ปลาธรรมชาติเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สายธรรมชาติ2ตัว
แต้ม แห้งดิ น้องหมดตึกไปเลยว่ามันถือนะ
สุดยอดสุดยอดปลาใหญ่ขึ้นในมื้อนี้เนาะ รับประกันมื้อนี้บ่ต่ำกว่า50โล
ว้า
<laughs> 50โลอีหลี
แล้วไปใส่แล้วคือบ่มาแม่ดาว
คั่วปลาบ่แล้ว
บ่ มาขันเล่ามาน่ะง่ายไปอยู่
คั่วปลาบ่แล้ว ยกโลดยามเรามาจังง่ายนี่เฮา
ว่ามายกก้อนเพิ่นนี่ล่ะ
ฝั่งพี่ อยู่ฝั่งปุ่นเสียดายสะดุ้งขาด
พุ่นจักฟองนับเอาโลด
นั่นล่ะฝั่งนี้มันบ่มีหิน มันเป็นดินทรายจังซี่ล่ะนี่ ปลาก็ขึ้นดีมันม่นป่าขึ้นมาดิป่ามันหนานะมันอาศัย
ยืนน้ำขางป้านี่แหละ
นั่นล่ะ
เนี่ยมันมามันกับมาพักน้ำเนี่ยหมอง
เนี่ยแม่ อาศัยอยู่นะ
5 โล 4 โลเนาะ ถือวันหกเกียร์เข้าถือเลย
<laughs> มันถอถือจังหวะปลาถือ ยึกบ่
แต่ถ้าปลาสวายอย่างเดียว
นี่ล่ะ
น้ำแห้งๆอยู่
ถือเด้ นี่โอ้
โอ้ยแต่ปลากระแยง
ปลากระแยงครับพี่น้อง
เรียกเอาถ้าตัวใหญ่
ปลาขาวซอย เอา
ตัวหน่อยบ่เอาดิ บ่ค่าแนวตัก
ปล่อยมันยัง
แนวตักมันใหญ่ ตาใหญ่
มันรอดมันรอด แต่ว่าไปมุกนี่แซ่บขนาดนี้นี่
แซ่บเสียบ ได้เงิน600-700อยู่
เออได้อยู่ไปอยู่
ใครก็เฮา
คุณเอาโอ้ย
เอาไปบ้านแห
โอ้ย
คันเจ้าอ่ะ
เอา
น้ำดึงได้นี่
รุ่นครับแคบๆครับพี่น้อง
อู้น้ำดึงแห้งตลอดเลยนะ
น้ำดึงแฮง ยึกบ่
ยึกจังไดของตัวนี้
น้ำเข้าหญ้าครับพี่น้อง
น้ำดึงแห้ง
ข้างขาสะดุ้งก็อ่อนลงอ่อนลงมาดิ
วันตัวแต่จะมาตื้อเขื่อนนี่เนาะ ขนาดขาซุบๆเนาะ
<laughs> อันนั้นตัดครึ่งตัดครึ่งนึงอีกครึ่งนึงมาต่อกันเลย
แข็งๆเลย
<laughs> ตัดครึ่งนึงต่อครึ่งนึงหมดแล้ว ดึงเอาบาทเนี่ย ยกบ่ไหวพี่ซ้ำไปไปอันนั้น ก็ได้ ซ้ำไป คันสะดุ้งนั่น รุ่นนี้บ่มีนี่ <laughs> รุ่นนี้บ่มีนี่
ผมยกวะเท่านั้นวะ
ใหญ่กว่านั้นอีก37 18พุ่นละ เดี๋ยวถ้ารุ่นบาทต่อไป
ต้นหาลูก ต้นจันไง วาสนาไปใจถึงได้ปะ
มัน
ถึงแล้วได้
ยึกไป
ยึกข่าวนี่แล้วซ้อมเบิ้งอ่ะ ว่ามันปลาดอกคันปลาต้องตับ
โอ้มาบานนี่ช่วย ยั่วๆแล้วพี่น้องเอ๋อ บุ้ย
เลือกเอาเมื่อมาได้
เป็นไงพี่น้อง
หลอด
มันรอดเห็นแนวตักห่างโพด
แนวใส่ หลอดหอดสะดุ้ง
เออรอดหัสดุ้ง
ถ้ามันหอดอันนั้นสองอันเห็นบ่ห้อยตัวสองอันมันได้อยู่
เออได้อยู่ ก็สิเฮ็ดดังเกี่ยวย้อนนี่นะ <laughs>
เขาตักปลาเงียง ไปซุปบักไฟ ตัวไปลงมันมา
ว่างๆขี่ไปลงคือกันละ เดี๋ยวมื้อใดบุ แต่ว่าไปบ้านหลวงกัน
มันหลวงสิเลย
บ้านหลวงวันที่26หรอวะ
เขากัดสิ
เขากัดไว้เขาก็ไปอยู่หม้องนั้นเลยไปอยู่หม้องเขากัด ทั้งไข่แต่ขายไข่50 บาท
ตาดาวจับแล้วเป็นสี่ ที่หากับตาดาวจับ
แท้ให้ไปแท้
ไปแท้
ไปเฮาไปเอาปลาเพิ่นว่าปลาคัก
คักแต่ว่าตัวน้อย
ปลาคือว่าหลาย
ไก่ก็หลายหน่อย ปลาหาเส้นคือหาเส้นเป็นต้นไป
สิลง6เส้นนี่แล้วบ่เอาดอก 5เส้น
บ่เอาดอก
อุ้ยปลากระแยง ตา บ่าวนาทีบ่เอาเลยว่าซั่นเนาะว่า
บ่เอาเลย
คักๆ นี่น้ำขึ้นอีกเด้มื้อนี้ นี่ล่ะปลาสิขึ้นนี่โผล่ขึ้นแล้วนี่
ที่ห้องคิดว่า แต่แม่ดาวว่ามานี่ก็สิได้ซื้อสวนอยู่
ตึกเป็นหมู่กันรอด2 ทุ่ม 3 ทุ่มหมดละขึ้น
โอ้ยว่าเอิ้นในเด้อคืนนั้น
พี่ยืนใต้อยู่ไฟอยู่เทิงสะพาน
ตึงอยู่พวกโดน
บัด
เอ้าเอิ้นจ้างไฟมาหาเอาแม่ดาวขึ้นตอนไหน
บ่ย้ำ ใส่ ถ้าบ่ได้ยกสะดุ้งอยู่ใส่แก่งไฟใส่ตัว เอิ้นขึ้นน้ำหมู่เป็นหมู่กัน
หลังมือที่อ้ายมาเอานั่นมันตึกอยู่ข้าว4 โล
เฮ้ย ปลามันตัวใหญ่อยู่นี่ปลานั่นน่ะ
ยกสะดุ้งขึ้นมาเอาวันนี้ละอันก็ข่าวมันขึ้นเข้าพอดีเลย
เออ
แย่
นี่ ขึ้นไปว่องเดินๆนั่นถ้าไปสิไปเล่น
ปลาใหญ่
7-8 เซนนั่นแม่นไปเล่นอยู่นั่น ฟุก
หวาย เงือกตัว
ยึกเทื่อเดียว <laughs> ยกขึ้นมาไว้ เห็นแต่หูตัว ขึ้นว่าปลายี่สบปลายี่สบแบบปีที่ผ่านมาอัน ยี่สบนะไส้ละ2 โลนี่ล่ะ2 โลขึ้น3 โล ตัวใหญ่ก็สิมีอยู่แต่ว่ามันบ่ค่อยถือมัน
มื้อวานก็8 เส้นไปเบิ่งผลงาน8 เส้น มนุษย์จันใหญ่เต้นใส่เนาะ บ่ได้บ่ว่ามันสิถูกซ้ำเด้ว่ามันตึกเอาปานตะเพียนที่แรกนั่นห้องใส่แม่ดาวอยู่ตะเพียน8 เส้นเด้อแม่ดาวซั่นดอก
แต่
ยึก
ถ้าถือคักๆก็ตัวละโล2 โลพุ่นเด้อยู่นี่
ยึกดึงบ่ขึ้นเนาะจังได๋แค่
แต่ว่าถ้าด่างที่โยกมันบ่ค่อยทันตะเพียนมันโดดสูง
เฮารู้สึกว่ามันต่ำอยู่แต่ว่าชั่วคราว แล้ว
นี่จังหวะพอดีเลยนี่ นี่ล่ะปลามันถือน้ำพัดมันเมื่อยมันก็ถอยมานี่
แม่น
จังหวะถือจังหวะพอดีอยู่
ว่าล่ะสิเปลี่ยน4 เซนลงอยู่
เดี๋ยวมืดนี่มันสิเบิ่งได้ตินี่
ดึงเอาแต่ตัวใหญ่
ปลายอนใหญ่แหม
โอ้
ปลายอนใหญ่รุ่น 5-6 เซน
ปลาเพาะตัวเป็นตัวขายกันเลยดิ
แม่นปะ
มาตึกกับนางเกิน
<laughs>
ปลาเพาะน้อยแต่
เออ
ถือบาทละ4บาทละ5
ปลาหนูก็ถือเด้ปลาหนู
โอ้เศร้าๆๆบ่ได้ดอก
ปลาหนูก็ถืออยู่ปลาหนู แต่มันถือมันแห้งเนาะปลานี่เนาะ
ยึกเขาหูซึกกันเด้
เออมันแห้ง ปลาน้อยๆปลาซ้ำนี่ล่ะซ้ำด้ามนี่ล่ะแต่ว่ามันจังไดล่ะ
ยึกแฮง
ยึกแห้ง ปานปลาใหญ่พุ่นน่ะเอารุ่นอีก 2-3 บาทเต็มพอดีเมมไฟเบิดพอดีครับ
<laughs> มื้อนั้นยันแต่ว่าได้แม่เก่ง
เมมเต็ม
มื้อนั้นเฮายกยุงเส้นส้ม
นะ
5 เซนเบอร์20เนาะ เขาเลียนเขาไต่ตู้ขาดตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่ง ปลาถือฟองกันสองตัว โอ้ยขาดแล้ว ปลาหน่อยอีกแล้ว
โดดอีกแล้วครับพี่น้อง
ปลากุ้ม
ก็ไปตึกน้ำห่วยอยู่มันได้เรื่อยๆเนาะ
แม่นน้ำห่วยซัวเฮาสิได้เนาะคือว่าล่ะ
แบบนี้มันได้เก็บตลอดเนาะ
เก็บตลอดคือว่า
ได้เก็บเรื่อยๆคันสิได้ปลามันเป็นลักษณะนี้เนาะ บาทละโต2ตัว3ตัวบาทหลายขึ้น
เก้า
บาดนี้เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นในบาทนี่
ขนาด9 ศอกนี่ยกยากเอา10 ศอกมา
เบิ่งดูเพิ่นกลางสะดุ้งไว้ <laughs> ขาสะดุ้งค่ะ <laughs> แต่ว่ากลางไว้ มันนั่นมันเสียทรงเนาะ
มันเสียทรงขอเสียมันน่ะเขากลางมาขามขึ้นเสียทรงเลย
นั่นล่ะ
สะดุ้งบ่ว่าสะดุ้งดังได้กระซัง
กลางแล้วมันล้าเนาะ
เนี่ยถ้าตีกลางมาขามขึ้นแล้วตั้ง ไว้มันขึ้นกับว่าเสียทรง
มันสิเข้าทรงคันเฮางมไว้เนาะเข้าทรงดีแต่ว่าถ้าหงายแล้วเสียทรง
แม่น
แข็งปานใดก็บิดโลด
ไปเห็นอันอยู่ซื่นซุ้มเหมือนกันอันอยู่หน้าด่านงามงาม ของผู้ใดบ่ เห็นเรามาหยกจักเถื่อแต่ว่าขาสะดุ้งงามงาม ที่จะว่าอ่อน
ที่เพิ่นกางไว้มันบ่
แยงปากกะแยง
ปลากระแยงครับพี่น้อง น้ำพัดสะดุ้งเนี่ยพี่น้องเนี่ยถ่ายก็ถ่ายยาก <laughs> มันบาง <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอา ตัวน้อยบ่เอาครับพี่น้องคัดอย่างเดียว คัดปลา3 เส้นเนาะ
แนวใส่มัน3 เซนเนาะ
เส้นอย่างเดียวครับพี่น้อง
ปากมัน4 เซน มัน3 เซน แต่เขาบ่ขัดมันก็บ่ได้
ว่าจะเอาเงินมาให้แม่ดาว
ไงแม่ดาวลงแล้ว
เป็นพบเป็นพบ
ปากกระแยงโอ้ยขี่โพด
มึงเด้อแม่ดาวหาเด้อ
เดี๋ยวบ่าวนาทีหาบ้างไหม งานยก เอาสรุปดูบ่าวนาที
โอ้ยขนาด10 นาทีก็ได้บักหลาย
มาทั้งพี่ จะได้เห็นหน้า
โอ้ยน้ำขึ้นมัน
ครับพี่น้อง
รุ่นนี้ละมือว่านนี่
เอา
กับป่า ตัวหนึ่ง
แต่ปานนจันทร์
ปลานวลจันทร์กับปลา
มื้อนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตัวหนึ่งบัดได้